หนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกคน วันนี้พวกเรามาเที่ยวสวนน้ำกัน
น้ำนี่อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่อุดร หนองหานอุดร อ่าอ่าดีมีอะไรบ้าง
สวยไหม
มีอะไรบ้างเท่าที่เห็นมาแล้วมีอะไรบ้าง
ที่นี่คือสวน
มีน้ำตกด้วยมี
สราญรมย์
มีมีมีสไลเดอร์ด้วย
มีอะไรอีกครับ มีน้ำ
มีสระน้ำน้อยด้วย
อ๋อสระน้ำน้อย
อืม
แม่น้ำมันก็น้ำมันก็ขึ้นมาหาเราเลยแม่
อืม
ดูเหมือนว่ามันจะน้ำท่วมนะพ่อกับแม่
ดูกันนะครับบรรยากาศนะครับ
อ่ะ
บรรยากาศสวนสราญรมย์ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
ที่ แล้วเราไปหาที่นั่ง ไปดูซิตรงไหนมันที่นั่ง
สวยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เหมาะแก่การ นั่งเล่นนอนพักผ่อน แล้วก็มีร้านคาเฟ่ให้ด้วย coffee นะครับสราญรมย์
นอน
ด้านนู้น ดูบรรยากาศนะครับ
นอนไหนกัน แม่นอนนอนกันด้วยกัน นอนกัน
นะครับ บรรยากาศที่สวยนะครับท่าน้ำ
ว่าจะกระโดดข้าม
สวยมากเลยครับ ดูนะครับ ดูดูดูมันนะครับ ครับ นี่ครับ อืมบรรยากาศ
ไปดู
แม่ก็ไปนอนกันไหมเนี่ยแม่
อ่านอนสินอนสิ
นอน
แม่ก็ก็ไปนอนนอนเก้าอี้ไหม
อยากไปนอนเก้าอี้
<laughs>
เก้าอี้นอนไงแม่
สบายไหม
แม่ มีมีห้องน้ำให้ด้วยแม่
ระวังลูกระวัง
ห้องน้ำผู้หญิงเหรอ
เดินเดินเดินไปก่อน เดินไปดูก่อน
แต่เอารองเท้าไปเดินดูก่อนแล้ว
ยังไม่ใส่รองเท้าก่อนแม่
กว้างมากเลย
เอามีตังพานำเที่ยวเหรอ พานำเที่ยว
มีจังพ่อรีวิว
อ่าพานำเที่ยวเลย
จังไปว่ามีอะไรว่าจะมีอะไรบ้าง
นำเที่ยวเดินเดินไปสิ เดินไปนู่น
เดี๋ยวจะกระโดดข้ามแท็กซี่ก่อนนะพ่อ
ไปไหน ไปแม่ก็ตาม
บ๊ายบายพ่อกับแม่กระโดดได้แม่กระโดด สมมติว่าอันนี้เป็น วันนี้พวกเราจะมา
จะพาไปไหนเนี่ย
เที่ยวเที่ยวเที่ยวที่นี่นะครับ แอมแต่จะนอนแล้วครับจบแล้วครับ
วันนี้พวกเราจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ
ผมจะนอนแล้วนะครับ
ผมจะนอนแล้ว
จบแล้วครับ
จบแล้วเหรอ จะนอนแล้ว
วันนี้พวกเราจะมาเที่ยวที่นี่
จะมาเที่ยวหรือจะมานอนเนี่ย ก็พาเดินไปนู่นดิ
ไปเดินไปเดินไปดูไปดูเรื่อยๆไป
เดินไปก่อนแล้วค่อยกลับมาที่นั่งเยอะแยะ
บรรยากาศแบบ
พ่อพ่อกับแม่
หึ
ถ้าถ้าถ้าฝนตกเนี่ย
เราต้องข้ามไปเดินทางโน้น
ที่นี่น้ำท่วมแน่ๆเลยหรือว่าเนี่ยแม่
ไม่ท่วม มีระบบระบายน้ำที่ดี
โอ้โหมาดูต้นนี้สิแม่
ไป
กระโดดข้ามเลยแม่
นะครับบรรยากาศสวยๆนะครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
เรามาทางนี้กันเถอะ
ย่า พ่อกับแม่ ลงไปไหน มีให้ขึ้นไปตรงนั้นด้วยแม่
ตรงไหนเป็นแป้ง
นั่นไง นั่นไง แม่เดินเดินไปตรงนี้อ่ะเขาบอกว่า
เดินไปเลยครับ
โอ้โหสะพานสั้น เจ้า แม่ เจ้าดูนะ หนูจะสอนให้ดู
ซนจังเลยเนี่ย ลงมาลูก
พ่อกับแม่
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
พ่อกับแม่เดี๋ยวหนูจะพาไปนอนข้างล่างหนู
ละลายนี้ดิ
หนูหนูหนูเห็นคนนอน หนูจะนอน
ครับสถานที่ชมเยอะนะครับ อนาคตก็คงจะพัฒนาให้สวยงาม ขึ้นกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้ สุดยอดเลยนะครับ
นอนมากเลยแม่หนู
ที่นั่งเยอะแยะครับสำหรับแขกที่มาเที่ยว
ข้างบนนั่น โอ้โห
เล่น
ที่นี่หนูชอบมากเลยแม่ แต่ ชอบมากแม่
ชอบมาก
ชอบมากเลยกับลิงเสือทางนั้น แม่ไป ไปดู
ไม่มีไม่มีในยูทูบที่หนูดูเลยใช่ไหม
ที่ที่หนูนี่ หนูเห็นกับนอนดินนอนดินเอาไปเลย
ดู
มันจะกระโดดไม่ได้แล้วมันจะเป็นดินให้ดูดิน
เป็นลิงให้ดูนี่นะครับอืม
ดินเดือดฮัดหรือเปล่าเนี่ย
ลิงเหลือ
แม่ อันนี้ อันนั้นที่นอนศพเปล่าหนู
น้ำเย็นเย็น
เห็นที่นอนศพแม่ หนูเห็นที่นอนศพ
อืมไม่ใช่หรอกลูก
อันนั้นอันนั้นมัน
ถ้านั่ง นี่ไหม
หนุ่มมากเลยนะ
ทำอะไร
จะไปซื้อน้ำ
ก็ไปซื้อสิ
พ่อกับแม่ที่นี่วิว
รอไปอยู่
วิวดีมากเลยนะ
จะนั่งตรงไหนกัน
พ่อกับ พ่อกับแม่ครับหนูขอไปด้วยครับ
ไปเอาน้ำอะไร
ชาเขียว
หนูขอไปด้วย
เย็น ไปกินกัน
หนูจะไปด้วย เลอะดินหรือเปล่าแม่เด็ก
ดี
เลอะดินแน่ๆเลยหนูว่าเนี่ยแม่ แม่เข้าไปดูกันเถอะว่าในนี้มีอะไร หนูว่าในนี้สวยมากเลยนะแม่
นั่งตรงนี้นะ ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
หนูชอบนั่งตรงนี้นะคะพ่อกับแม่
ตั้งนั่งตรงนี้
หนูนั่งตรงนี้นะคะพ่อกับแม่
อืม
หนูเหนื่อยแล้วหนูขอแม่ก่อนนะพ่อกับแม่
อืมพ่อก็จะนอนละ
ไม่มีเชื้อโรคใช่ไหมคนจิก
อืม
นิดนึงใช่ไหม
ไม่มีไม่มีหรอกคนไม่มี
คนจิกแล้วใช่ไหม
คนอยู่ไกลกันไหม
คน